หายใจลึกๆ 3 ครั้งก่อนนอน เปิดรับข้อความจากจักรวาล ทุกคนคะวันนี้ครูทาร่าจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณภายใน 7 วัน หายใจลึกๆ 3 ครั้งก่อนนอน แค่นี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้อย่างรวดเร็วค่ะ มีคนทำแล้วได้ผลจริงๆเยอะมาก ตามหลัก Neuroscience หรือประสาทวิทยา ช่วงก่อนนอนสมองจะเข้าสู่สถานะ Alpha State นี่คือช่วงที่ Subconscious Mind หรือจิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลมากที่สุดค่ะ ในแง่ของควอนตัมฟิสิกส์หรือฟิสิกส์ควอนตัม การหายใจแบบมีสติจะเปลี่ยน Vibration Frequency ของเรา ทำให้เราสามารถ Tune in เข้าสู่ความถี่ของจักรวาลได้ค่ะ ครูทาร่ามีวิธีปฏิบัติขั้นเทพให้กับทุกคน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ preparation นอนลงค่ะ แล้ววางมือบนหัวใจ ปิดตาลง ปล่อยวางความคิดทั้งหมด ลมหายใจที่ 1 connection หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ให้ทุกคนนับในใจ 1 2 3 4 พูดในใจว่า ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาล หายใจออกทางปากช้าๆ นับในใจ 1 2 3 4 5 6 ปล่อยวางความเครียดทั้งหมดค่ะทุกคน หลังจากนั้นให้ทุกคนหายใจเข้าช้าๆ นับ 4 จังหวะ 1 2 3 4 พูดในใจค่ะว่าขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกสิ่ง หายใจออกช้าๆ นับ 1 ถึง 6 1 2 3 4 5 6 แล้วฟังเสียงความเงียบ หลังจากลมหายใจที่ 3 ให้คุณฟังเสียงภายใน แล้วสังเกตความรู้สึก ภาพหรือคำพูดที่เข้ามาค่ะทุกคน นี่คือช่วงที่จักรวาลจะส่งข้อความมาให้คุณ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับก็คือ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 เนี่ยคุณจะรู้สึกสงบ หลับลึกขึ้น วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 อาจจะเริ่มมี intuition หรือสัญชาตญาณที่แม่นยำขึ้น หลังสัปดาห์ที่ 1 เราจะเริ่มเห็น synchronicity หรือเหตุบังเอิญที่มีความหมาย ลูกศิษย์หลายคนบอกว่าเริ่มได้รับ Divine Guidance หรือการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างชัดเจน ครูทาร่าแนะนำให้ทุกคนลองทำดูนะคะ สิ่งที่ครูทาร่าอยากจะแนะนำและอยากจะบอกว่า อย่าคาดหวังมากเกินไป แค่ทำด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเป็นอิสระ ถ้าไม่ได้อะไรในคืนแรกไม่ต้องกังวลนะคะ Divine Timing ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันในช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ครูทาร่าแนะนำให้ทุกคนลองทำ7วันแล้วมาแชร์ผลให้ครูทาร่าฟังในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนจำไว้นะคะว่าการเชื่อมต่อกับจักรวาลไม่ยากแค่เริ่มจากลมหายใจและการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและศรัทธาไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจกับกระบวนการที่เราทำถ้าอยากให้เทคนิคนี้ทำงานได้ดีที่สุด อย่าลืมเซฟไว้ทำทุกคืนนะคะทุกคน Follow ไว้ติดตามไว้ครูทาร่าจะนำ EP ต่อไป ครูทาร่าจะมาแชร์การเขียนขอบคุณ 3 ข้อทุกเช้าเพื่อยกระดับความถี่ได้ทันทีค่ะ และที่สำคัญแชร์ผลใต้คลิปนี้ได้เลย ให้ครูทาร่าอ่านแล้วครูทาร่าจะมาตอบทุกคนเลย ครูทาร่าขอบคุณทุกคนสำหรับการให้ของคุณ เพราะอะไรเราเป็นแสงสว่างร่วมกัน จักรวาลเห็นในสิ่งที่คุณทำจักรวาลเห็นสิ่งในที่คุณพูด จักรวาลเห็นในสิ่งที่คุณให้ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า